ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ มาวัดโสครับ วัดอโศการาม วัดอโศการาม อยู่ตรงข้ามสยศาสตร์ ก็เมื่อกี้ได้เห็น ภาพหลักกิโลอยู่ที่ถ่ายทำเมื่อกี้ครับนั่นน่ะเป็นหลักกิโลอยู่ทางเข้าครับ เพิ่นเฮ็ด เพิ่นล็อกประตูไว้ครับ ช่วงโควิดเพิ่นจำกัดคนเข้าครับ มาวันนี้ก็ช่วงทำวัด ตอนเย็นของพระ บนอุโบสถครับ วัดโสครับ วัดอโศการาม คนก็มาหลายครับ นี่ก็ ที่ฝากรองเท้า
มันคงสวดเป็นมงคลเฉยๆเนาะ
อันนี้เขาอาจจะไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะครับให้เบิ่งภาพ ข้างล่าง วัดโสนี่เพิ่น ประวัติของ พ่อลีครับหลวงพ่อลี เพิ่นสิเก่งทางด้านค้าขายครับถ้าไปค้าขายมาแล้วก็ มาบูชาเพิ่นได้ของไปค้าขายก็ค้าขายดีครับ พระเจ้าอโศ พระเจ้าอโศกมหาราช ขออนุญาตนะครับ นี่คือคนมาถวายช้างครับ พระเทศน์ทำวัตรตอนแลงครับ มื้อนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ 31 ครับ เป็นเดือนพฤษภาครับ ถ้าคนมาทำบุญก็จะขึ้นไปประตูนั่นนะครับ ประตูตรงกลางที่บันไดขึ้นไป ถวายสังฆทานครับ ครับ นี่ก็สิพาลงไปสะพานครับ ไปเบิ่งทะเลครับ หลังวัดโส ก็สิเป็นป่า ป่าแสมหรือว่า ภาษาไทยเขาจะเรียกว่า ป่าโกงกางที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ ณ เขตราชฐาน เขตวัด นี่ครับ ป่าโกงกาง ป่าชายเลน มันจะมีรากที่สวยงามครับ มันสิบ่คือต้นไม้ทั่วๆ ไป อันนี้ก็เป็นกุฏิของหลวงพี่
พี่ยังกล้าพูดอีกเหรอ โอ้โห วิ่งไวกว่าคนเลยนะ หนูไม่อยากลงอีก
อันนี้ก็ลูกของต้นโกงกางครับ อันนี้มันก็จะร่วงมาจากข้างบน จากต้นของมัน ตรงปลายนี่ ตรงปลายนี่จะร่วงลงไปสักกับพื้น กับขี้เลนครับ มันก็จะงอกเป็นต้น เป็นป่าเงียบสงบ ที่ ผมจะไม่ ค่อยพูดนะครับ ให้เบิ่ง ธรรมชาติของป่าโกงกางที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ในเขตวัดครับ เสียงนกเยอะมาก ตรงนี้ครับยางทะลุออกไปหาทะเลครับ ปลาตีน ปลาตีน ปลาตีนครับ นี่ครับเขาเรียกว่าป่าชายเลน มันสิมีแต่ รากที่ลงไปจากข้างบนครับ กระรอก กระรอกครับพี่น้อง กระรอกสองตัว เป็น สัดส่วนของกุฏิของหลวงพ่อหลวงพี่แต่ละองค์ครับ หลายกุฏิมากเลยครับ พระเพิ่นอยู่นี่มาจำวัดอยู่นี่ ในป่าครับ ป่าที่อยู่กับติดกับทะเล นี่ครับ หลังนี้ เก่าแก่มากเลยครับ ผมเห็นตั้งแต่ผมยังเป็น เด็กน้อยอยู่ครับ ตอนนี้ยังอยู่ ปลาตีน ปลาตีนตัวเบ้อเร่อเลย โอ้โห เห็นไหมครับเมื่อกี้มันกระโดดตัวซ้ำแขนเลย มีน้ำหลวงพี่เพิ่นให้ไว้ถ้าญาติโยมมาเดินมาก็ตักกินได้ ปลาตีน นี่ครับปลาตีน นี่ครับ นี่เขาเรียกปลาตีนครับ มันสิมีขาแลน ทั้งบกทั้งน้ำมันเรียนเร็วพอๆกันครับ ปลาตีนตัวเบ้อเริ่มเลย นี่ครับผู้ใดไม่เคยเห็น เขาเรียกปลาตีน ตอนนี้มันก็กินได้อยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ในวัดเป็นเขตอภัยทานครับ เขาก็บ่มีคน เขาก็ห้ามจับครับ ห้ามฆ่าสัตว์ ตัวเบ้อเริ่มเลยครับ นี่ครับ มันก็เป็นทางไปในป่า เนื้อที่ก็ ผมคร่าวๆด้วยนะครับ คร่าวๆด้วย คำนวณตามที่ผมเดินมาครับ ก็ประมาณ100 ไร่ครับ เอาเฉพาะป่ากับกุฏิ ที่เขาสร้างให้ ญาติโยมมาเดินพักสายตาครับ ครับ ป่าไม้อุดมสมบูรณ์มากครับ ถึงกำแพงนี่ก็สุดเขต นอกวัดก็จะเป็นทะเลครับ นี่ก็จะเป็นร้านค้าครับ นี่ครับ ทะเล ทะเลหลังวัดโส มีฝรั่งเดินมาด้วยครับฝรั่งมาเที่ยว ฟังไม่รู้เรื่องครับฝรั่งพูด นี่เขาเรียกว่าป่าโกงกางครับ มื้อนี้วันอาทิตย์นะครับหยุดงานก็เลยมา เที่ยววัดมาเล่นวัด เห็นตรงหลักนั่นไหมครับหลักน้อยๆหลายๆหลัก นั่นคือ หลักเขาเฮ็ด แต่คนอีสานเขาก็เอิ้นว่าหลัก ปักลอบ เขาสิดักลอบครับเอาลอบใส่ เขาสิดักพวกปลากระบอกแน่พวก หอยแมงภู่ครับที่มันมากับน้ำตอนไปด้านน้ำขึ้น ครับคลิปนี้ก็ แค่นี้เนาะ คัน มักคันชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเด้อกดติดตามให้ผมเนี่ยกด Subscribe ความกดติดตามความ กดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อสวัสดีครับ สัตว์โลกหายากปลาตีนหาดูยาก ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วครับ
ไหนไหน ใส่ ขึ้นเนี่ย
จากทำบุญแล้วก็มาเดินตลาดครับ คนเยอะมาก โอ้ เป็นไงวะ ตลาดนัดวัดโตครับ
5 บาท10 บาท20 บาทเลยเนาะกล่องไหนได้เลือกเลยจ้า20 บาท
มาละ
20 บาทลูกกล่องเลยจ้า
มาละ มาละ อันนี้เท่าไหร่ครับ
10 บาทเนาะมาละ
เอาสองถาด
อันไหนจ๊ะ
อันไหนก็ได้ครับ
ยันเนาะ
สอง
เอาแล้วนี่ใส่เองนะล็อกลูกใหญ่ ใจนะ
ของเยอะมากครับ มะละกอ อื้อหือ ให้มาจากบัตร เอาโตครับ เอาโตไม่หนึ่งว่าโตไม่หนึ่ง 40ไม่ได้20